ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะ จะมาพาลองไมโครโฟนกรองเสียงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ที่ศิริพรได้มาเนาะพี่น้องนะคะ จะมาพาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าระหว่างใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์เนาะนะคะ ทุกคนค่ะ เสียงตัวไหนจะมาโอเคกว่ากันเนาะพี่น้องนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นยังไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ทุกคนค่ะ มาฟังเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง บาดนี้เดี๋ยวจะมาฟังเบิ่งระหว่างใส่ไมค์บาดนี้พี่น้อง มาฟังเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่าจะเป็นจังได เป็นยังไงบ้างคะ ระหว่างใส่ไมค์กับไม่ใส่ไมค์แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน คอมเมนต์บอกกันนำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องนะคะ